بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้พบกันในวิชาหะดีษค่ะ หะดีษที่นำเสนอในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับลักษณะของบรรดาผู้ที่เป็นผู้กลับกลอก หรือในภาษาอาหรับเรียกว่ามุนาฟิกนั่นเองค่ะ รายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอัมรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะคะ อันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ อัรบะอุนมันกุนฟีฮิ กานะมุนาฟิกัน วะมันกานัตคอศละตุนมินฮุนนะฟีฮิกานัตฟีฮิคอศละตุนมินันนิฟากฮัตตายะดะอะฮามันอิซาฮัดดะซะกะซะบะวะอิซาวะอะดะอัคละฟะวะอิซาคอซอมะฟะจเราะวะอิซาอาฮะดะกอดะรอรอวาฮูอัครจฮูนะคะ อัลบุคอรีวะมุสลิมค่ะ รายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสี่ประการนี้หากว่ามีอยู่ในตัวของใครคนใดคนหนึ่งเขาจะกลายเป็นผู้ที่เป็นมุนาฟิกอย่างแท้จริงและถ้าหากว่าเขามีสักหนึ่งประการจากสี่ประการนี้เขาจะมีลักษณะของมุนาฟิกเช่นกันยกเว้นแต่เขาจะละทิ้งประการนั้นไปนะคะสี่ประการนั้นได้แก่เมื่อเขาพูดเขาจะโกหก เมื่อเขาให้สัญญาเขาจะผิดสัญญาหรือละเมิดสัญญาเมื่อเขาขัดแย้งกันกับใครเขาจะไม่ยอมรับความจริงและเมื่อเขาได้เป็นผู้รับสัญญาเขาจะทำลายสัญญานั้นด้วยตัวของเขาเองค่ะ ลักษณะสี่ประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราไว้ในหะดีษบทนี้นะคะว่าหากว่าเราเป็นคนที่พูดไปเรื่อยแล้วเวลาคำพูดของเราเรามักจะเป็นคนพูดโกหกเรามีลักษณะของมุนาฟิกค่ะหากว่าเราให้สัญญากับใครและเราไม่ทำตามสัญญานั้นเราเป็นมุนาฟิกค่ะหากว่าเรามีการขัดแย้งกันแล้วเวลาตัดสินออกมาว่าเราเป็นคนผิดเราไม่ยอมรับความจริงเราเป็นมุนาฟิกค่ะหรือเมื่อใดก็ตามที่เรารับสัญญาหรือเป็นคนรับอามานะเรื่องใดมาแล้วเราเป็นคนทำลายความไว้วางใจนั่นเองเราก็เป็นมุนาฟิกเช่นเดียวกันค่ะเราจะปราศจากลักษณะของมุนาฟิกเมื่อเราละทิ้งสิ่งต่อไปนี้เวลาพูดให้พูดแต่ความจริงนะคะเมื่อให้สัญญากับใครให้รักษาสัญญานั้นเมื่อเราทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกับใครถ้าเราผิดเราก็ยอมรับผิดเรื่องง่ายๆแค่นี้เองและหากเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นคนได้รับอามานะมานะคะเราก็ต้องทำตามอามานะนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์อย่าเป็นคนทำลายสัญญาที่เราเป็นคนรับอามานะนั้นมาเพราะเราจะกลายเป็นลักษณะของมุนาฟิกค่ะซึ่งมุนาฟิกนะคะลักษณะของเขาหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแม้แต่ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อต่อหน้าคนอื่นเขาก็เป็นคนที่นับถือ เคารพสักการะอัลลอฮ์แต่พอลับหลังคนอื่นเขาก็เป็นคนที่ละทิ้งการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั่นเองและมุนาฟิกเป็นลักษณะของคนที่น่ารังเกียจหรือมีอีกในหลายหะดีษที่พูดถึงลักษณะของมุนาฟิกเวลาละหมาดสำหรับมุนาฟิกที่เขาจะทำไม่ได้นั่นก็คือเวลาละหมาดซุบฮีกับอิชาเพราะเป็นเวลาที่เขานั้นจะหลบเลี่ยงตัวเองเพราะว่าเขาขี้เกียจเขาเหนื่อยดังนั้นนะคะใครก็ตามที่มีลักษณะของมุนาฟิกน่ะคนที่เป็นมุนาฟิกจะอยู่ในนรกชั้นที่ต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะอีกครั้งนะคะสี่ประการถ้ามีอยู่ในตัวใครเขาจะเป็นผู้ที่กลับกลอกอย่างแท้จริงหากว่ามีสักหนึ่งประการเขาจะมีลักษณะของมุนาฟิกอยู่ในตัวของเขาเว้นแต่เขาจะละทิ้งสิ่งนั้นออกไปค่ะและสี่ประการที่ว่าก็คือเมื่อพูดแล้วโกหกเมื่อให้สัญญาก็ผิดสัญญาเมื่อขัดแย้งก็ไม่ยอมรับความจริงและเมื่อเป็นคนรับอามานะหรือว่าได้รับความรับผิดชอบในเรื่องใดก็ทำลายสิ่งนั้นด้วยตัวเองพึงระวังและบอกตัวเองนะคะเวลาพูดก็ให้ระวังคำพูดเมื่อให้อามานะหรือว่าให้สัญญาอะไรกับใครก็ต้องรักษามันให้ดีเพราะสิ่งเหล่านี้จะถูกสอบสวนนะคะณที่อัลลอฮ์ค่ะฝากบทเรียนด้วยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์